ครับ สวัสดีครับ เพจผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อเกษมเขมโกและพระทั่วไป วันนี้จะมาพูดถึงเหรียญกองพันลำปางปี17นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญ อันดับหนึ่งของหลวงพ่อเลยก็ได้นะฮะยอดนิยมอันดับหนึ่งของหลวงพ่อเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ทะลุแสนไปหมดแล้วนะครับสำหรับเนื้อทองแดงฮะ เราไปดูเรื่องของโค้ดกันดีกว่านะฮะโค้ดอันนี้เป็นโค้ดของเนื้อทองแดงนะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือโค้ดทองแดงนะครับเป็นโค้ดกงจักรนะฮะ เดี๋ยวไปดูเนื้อเงินกันนะครับ นี่คือเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินจะโค้ดจะอยู่ด้านล่างของวันเดือนปีที่จัดสร้างนะครับ เนื้อเงิน ต่อไปเราไปดูเรื่องของ เส้นคอกันนะครับ เส้นคอนี้จะมีเฉพาะเนื้อทองแดงเท่านั้นนะครับ มีเฉพาะเนื้อทองแดงเท่านั้นนะ นี่ครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ เนี่ยพอเห็นไหมฮะ พอดีอันนี้มันมีกรอบนะอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนิดนึงนะฮะเดี๋ยวไปดูเหรียญต่อไป จะชัดขึ้นนะครับนี่ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ ลองค่อยๆมองดูนะครับ แล้วก็ทิ้งไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูไอ้เรื่องในลูก ในตาหลวงพ่อกันนะครับ นี่ครับนี่ชัดมากนะฮะสำหรับองค์นี้นะครับ องค์นี้ชัดมากนะครับ เห็นกันไหมเอ่ย นี่นะครับ มีเฉพาะเนื้อทองแดงเท่านั้นนะฮะมีเฉพาะเนื้อทองแดงเท่านั้นนะครับ สำหรับเส้นนี้ องค์นี้ยิ่งเห็นชัดเลยนะฮะองค์นี้เห็นชัดมาก ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของ ลูกในตาหลวงพ่อนะผมจะทำสามเหลี่ยมเอาไว้นะดูตามผมเลยนะตำแหน่งเลยนะครับ ดูให้คล้ายกันนะครับ นี่ครับตรงนี้นะฮะดูไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกเหรียญนะครับ ด้านขวา เส้นนี้ นะฮะพยายามจำไว้ดีนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ จำไว้นะครับ ลูกในตาหลวงพ่อนะอันนี้ตาด้านขวาหลวงพ่อนะครับ กลมนะฮะต้องกลมเป็นกระบอกเลยนะ ส่วนตา ด้านซ้ายหลวงพ่อนี่เห็นไหมมองแล้วเหมือนกับมีชีวิตชีวานะครับ ตาด้านขวา ไปดูที่เกศาบ้างนะครับ จะต้องเป็นเหมือนสามเหลี่ยมเลยฮะเขาเรียกเหมือนกับตะไบสามเหลี่ยมเล็กๆเลยนะฮะดูให้คมเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับสำหรับเส้นที่ใหญ่นะฮะเส้นใหญ่นี่จะออกเป็นสามเหลี่ยมคมเลยนะครับ ส่วนเส้นเล็กๆก็อย่าไปลืมนะฮะรายละเอียดนะฮะรายละเอียดต่างๆนะครับเนี่ยอย่างเล็กๆเนี่ยรอยเล็กๆอย่างเงี้ยฮะต้องคมเหมือนกันนะของเก๊ไม่ติดนะครับแล้วก็ของเก๊นี่ เส้นเกศาหลวงพ่อนี่จะไม่เป็นเหลี่ยมนะฮะไม่เป็นเหลี่ยมเนาะ ตำแหน่งนี้ก็อย่าลืมนะครับข้างคอนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะไม่มีเส้นอันนี้เป็นเนื้อนวะเอ้ยไม่ใช่เนื้อทองแดงมีเส้นนะครับ หลุมอุกกาบาตค่ะด้านขวาหลวงพ่อพื้นเหรียญด้านขวาหลวงพ่อก็มีทุกเหรียญนะฮะมีทุกเหรียญ นะต้องส่องดีๆจริงๆนะฮะส่องดีจริงๆถึงจะเห็นอันนี้เส้นคอเนาะ อันนี้เป็นเส้น หลุมอุกกาบาตนะครับ โอเคนะครับสำหรับด้านหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ จบที่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับก็ยังไงก็จะฝากกดติดตาม กด Subscribe นะครับแล้วกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ท่านไหนเข้ามาดูที่ช่อง YouTube ฝากไปติดตามที่ เพจ Facebook ผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อเกษมเขมโกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณแล้วก็รอติดตาม โอกาสหน้านะครับคลิปนั้นคลิปครั้งต่อไปนะครับว่าผมจะทำเหรียญอะไรออกมา ครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
อาจาริโย เมนาโท